สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 4 นะคะฤกษ์งามยามดีค่ะ มีส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้เลยของคุณกัลยานะคะ เป็น x-series speed 1.9 DDI ตัว cab นะคะ คันนี้สีดำ นี่นะคะ หน้าหล่อๆแบบนี้เลย มีโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ สติกเกอร์ข้างหน้า ฝากระโปรงแล้วก็ฝาท้ายด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านข้าง คันนี้ราคาอยู่ที่ 730,000 บาทนะคะ นี่หล่อมากนะคะ แต่งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน นี่นะคะล้อแม็กสีพิเศษนะคะ สีดำเงา โลโก้ตัว X นะคะ อยู่ที่แผงประตูด้านข้างนะคะ นี่สวยงามนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มติดกันสาดให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยรวมถึงกระบะ liner ด้านหลังนะคะ นี่เห็นไหมคะ ด้านท้ายมีสติกเกอร์คาดฝาท้ายด้วยแล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายนะคะ สวยงาม อันนี้หล่อๆมาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวขอ พาชมภายในนะคะ ด้านในก็จะมีสีดำตัดแดงนะคะ ของ Isuzu ตัว X Series นะคะ นี่โลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกัน อันนี้ในส่วนของมาตรวัดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หน้าจอ 7 นิ้วนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำตัดแดงเช่นเดียวกันนะคะ ปักโลโก้ตัว X ที่ พนักพิงศีรษะด้วยนี่เลยอ่ะมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ ลูกค้าคุณกัลยามาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่นะคะชมหน้าของเจ้าของรถนะคะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะทำอาชีพอะไรมาซื้อรถอีซูซุ
ทำโรงงานค่ะ
ทำโรงงานคันนี้ดาวเยอะไหมคะ
ค่ะ ดาวไม่เยอะค่ะดาว150,000
อ๋อแล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่จ๊ะ
ผ่อนเดือน9,000กว่า
กี่ปีคะ
6 ปีครับ
6 ปี
6 ปี
ครับ
ค่ะ
จ้ะทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
ชอบครับ
ชอบตรงไหนของอีซูซุ
สวยครับ
สวยเนาะ
เซลล์ก็ใจดีครับ
เอ๊ใจดียังไงใจดียังไง
ครับ ใจดี
ออกง่าย
ออกง่ายครับ
ค่ะ ออกง่ายไฟแนนซ์ผ่านไม่ยากเนาะ
ครับผมผ่านง่าย
ผ่านไม่ยากยื่นวันต่อมาก็ผ่าน
จ้า วันเดียวรู้เรื่องเลยใช่ไหมคะซื้อร่วมกันสองคนเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้าเป็นพนักงาน บริษัททั้งคู่นะคะก็ไฟแนนซ์ก็ผ่านไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุที่นี่คะ
มีน้องชายแนะนำมาด้วยครับผมเพราะน้องชายก็เล่นอีซูซุครับผม
อ๋อ จ้ะออกรถไปแล้วเนาะ
ครับออกรถไป
ใช่ค่ะ
เพิ่งจะออกรถไปด้วย
แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพิ่งจะถูกหวยไปด้วยเหมือนกัน
ใช่
ครับผม
คันนี้ก็งวดนี้เลยเนาะงวดที่จะมาถึงเลยนะคะ
ว่าจะถึง
ครับผม
ค่ะก็ขออวยพรก็แล้วกันนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
นะคะขนเงินขนทองแล้วก็ขนความสุขเข้าบ้านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ